I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมเป็น Bi-Led โปรเจคเตอร์อีกแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นสัญชาติโปรตุเกสนะครับผมเป็น Bi-Led จากตัวต้นสังกัดเนี่ยอยู่ที่โปรตุเกสนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อโปรเจคเตอร์เนี่ยมันก็จะออกเสียงยากนิดนึงนะครับ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเห็นเอ้ยมันมีภาษาจีนเยอะแยะเลยนะครับ ก็เราไม่ต้องไปซีเรียสเขาไม่ได้ผลิตขายประเทศเดียวนะครับผมประเทศไหนที่เขาเสียภาษีนำเข้าไปถูกเขารับไปได้ถูกนะครับผมทาง dealer ในไทยเนี่ยก็จะไปรับจากที่นั่นมานะครับอ่าแต่ตัวเนี้ยเป็นสัญชาติโปรตุเกสนะครับอ่าตัวชื่อยี่ห้อเนี่ยพ่อค้าไป search ใน Google นะครับมันจะออกเสียงว่า
Tirt, Tirt.
นิดนึงอ่าแต่พ่อค้าจะเรียกมันว่าเทอร์ทิมนะครับผมเทอร์ทิม เทอร์ทิมอ่ะประมาณนี้ตัวเทอร์ทิมตัวเนี้ย มันเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-Led นะครับแบบ โอ อี เอ็ม นะครับแบบ โอ อี เอ็ม คือแบบไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวกล่องกันก่อนนะครับผมนิดหน่อยนะพ่อค้าจะไม่ได้รีวิวเจาะลึกในรายละเอียดเรื่องตัวกล่องเท่าไหร่นะครับผมเป็นสัญชาติโปรตุเกสนะครับเพราะว่าชื่อตัวแบรนด์ตัวภาษาตัวเนี้ยก็เป็นโปรตุเกสนะครับเป็นภาษาโปรตุเกสถ้าใครไป search เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอ่าน Google มันจะแปลไม่ได้นะครับกล่องก็ออกแบบมาดูเรียบหรูนะครับประมาณนี้ กล่องเอาจริงๆพ่อค้าว่ามันคล้ายๆตัว เฮกซ่านะครับทำมาคล้ายๆเลย อ่าก็ไม่ไม่คล้ายเท่าไหร่อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ นะครับกล่องจะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าตัวเฮกซ่าเรามาเปิดดูด้านในนะครับ งานตัวนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าอ่ามันเป็นโปรตุเกสเนี่ยแล้วเวลามีปัญหาเราจะเคลมได้ไหมนะครับ dealer ในไทยก็จัดการมาเรียบร้อยหมดนะครับผมเปิดมาด้านในนะครับก็ยังคงมี โลโก้ของเขานะครับเทอร์ทิมเทอร์ทิมนะครับอยู่อยู่ตรงนี้ อ่าตัวนี้เป็น Bi-Led แบบ โอ อี เอ็ม นะครับก็คือจะไม่สามารถที่จะติดตั้งกับ Reflex ได้นะครับถามว่าติดตั้งได้ไหมได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้ติดตั้งกับผู้ชำนาญนี่นะครับผม อ่าใบรับประกงรับประกันอะไรตัวเนี้ยเราไม่ต้องสนใจเลยเราไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเราซื้อกับ dealer ในไทยนะครับเพราะฉะนั้นใบรับประกันก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินที่ทางร้านออกให้นะครับมีปัญหาเคลมกับทางร้านทางร้านไปเคลมกับ dealer เอง อ่ะโอเคเราจะหยิบออกมาให้ดูหนึ่งตัว นะว่าตัวงานมันเป็นยังไงมันสวยงามแค่ไหนตัวนี้นะครับเป็น laser chip นะครับผม เป็น laser chip อืมระบบ solenoid นะครับก็จะเหมือนกับพวกรุ่นใหญ่ๆเลย นะครับนี่ เลนส์นะครับเป็นเลนส์ blue นะครับแต่ว่า blue ค่อนข้างที่จะอ่อนๆมากนะครับผม อ่าเป็น blue เอช ดี เลนส์นะครับผมหนักไปทาง เอช ดี มากกว่านะครับมี การสแตมป์โลโก้เทอร์ทิมไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับตัวงานประมาณนี้เลยเลนส์เป็น สามจุดสอง นิ้วนะครับผม อืม ตัวงานสวยนะตัว ที่พ่อค้าได้มารีวิวเนี่ยเขาไม่ได้มีปั๊มตัวนี้นะเหมือนกับน่าจะเป็นตัวที่ส่งให้กับ dealer ทั้งหลายได้ได้ test กันนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับเป็นสี่สิบวัตต์ อ่า สี่สิบทับห้าสิบนะครับผมไฟสูงทำงานที่ห้าสิบวัตต์นะครับไฟต่ำอยู่ที่สี่สิบวัตต์ชิปเป็นเลเซอร์นะครับเป็น Bi-Led เลเซอร์ นะครับเห็นตัว solenoid cutoff ด้านในเป้งเลย เหมือนพวกรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับผม สวยงามมากๆตัวงานถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับเป็น heat sink บวกพัดลมนะครับแล้วก็เป็น driver แบบ built-in นะครับง่ายต่อการติดตั้งนะครับตัวนี้ถ้าเรานำไปติดตั้งกับรถที่เป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานเนี่ยจะติดตั้งได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งกับรถที่เป็น reflect เป็นจานฉายนะครับเราจะต้องตัด ตัดตัวจานฉายนะครับเพื่อหลบตัวตูดตัวนี้นะครับให้มันยื่นออกมาแล้วก็เจาะยึดน็อตนะครับผมเข้าไปสี่จุดตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างยุ่งยากเพราะเวลาถ้าเราเจาะแล้วมันไม่ตรงมันเอียงนะครับคัทอ๊อฟมันจะเอียงไปเลยนะครับเราต้องมาแก้ไขเจาะใหม่หรือว่าคว้านรูเพื่อให้มันขยับได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากนะแนะนำว่าให้ติดตั้งกับช่างผู้ชำนาญนะครับเขาจะเจาะออกมาได้ตรงนะครับด้วยอาจจะด้วยประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างของทางร้านเนี่ยทางร้านจะมีเครื่องมือเจาะเฉพาะแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เป็นลักษณะนี้เลย สวยงามนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเวลาที่มันเป็น Bi-Led เนี่ยทางร้านก็ต้องรีวิวเปรียบเทียบกับตัว Bi-Led ข้อมูลคร่าวๆให้ไปแล้วนะครับผมตามนั้น มันต่างกันตรงไหนนะครับสองตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-Led เดิมติดรถมาจากโรงงานของ Toyota Hilux Revo นะครับเป็นไฟหน้า เดิมโรงงานที่สว่างที่สุดแล้วณเวลานี้ณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมตัวนี้เป็นของ Revo โฉม สองพันยี่สิบ นะครับตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนมาโค่นตำแหน่งนะครับในเรื่องของความสว่างแม้แต่ Fortuner เองก็โดน Revo ตัวนี้เหมือนกันนะครับไฟตัวนี้สว่างกว่านะครับอ่าตัวนี้ยี่สิบห้าวัตต์ตัวนี้สี่สิบวัตต์นะครับผมต่างกันสิบห้าวัตต์นะขนาดเลนส์ สองจุดห้า นิ้วกับขนาดเลนส์ สามจุดสอง นิ้วนะครับเลนส์ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับกับตัวนี้เป็น Blue เอช ดี เลนส์นะครับ อืมมันก็จะต่างกันนะครับตัวนี้เป็นกระจกนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกตัวนี้นะครับระบายความร้อนด้วย heat sink อย่างเดียวเพียวๆนะครับงานติดตั้งใครที่จะซื้อไปติดตั้งดูก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมไม่ว่าจะรถ reflect หรือรถที่เป็นโปรเจคเตอร์เองก็ไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่ง่าย ไม่เหมือนพวกนี้นะครับพวกนี้เขาออกแบบมาให้ มันติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่ารถถ้าเป็น reflect เนี่ยจะลำบากหน่อยนะครับถ้ารถที่เป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วตัวนี้สบายเลย นะครับแต่ตัวนี้ลำบากทั้งหมดนะครับยิ่งเป็น reflect นี่ตาแตกอ่ะ มันก็ต่างกันตามนี้นะครับผมทีนี้ พ่อค้าจะไปแบบเร็วๆนะครับลูกค้าบอกว่าให้รวบรัดตัดความจบในคลิปเดียวดีแล้วไม่ต้องไป อ่าเหยียดยาวทำออกมาเป็นสองคลิปสามคลิปนะครับมันดูแล้วบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้มีเวลามาดูต่อนะครับมันก็ทำให้อ่า ยังไงอ่ะเข้าใจตีความหมายผิดนะครับในบางทีอ่ะบางทีดูตัวนี้แล้วไปดูอีกคลิปหนึ่งดันไปดูเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเข้าใจผิดกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาให้จบในคลิปเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อค้าก็จะรวบรัดตัดความเอาตามนั้นเลยที่ลูกค้าบอกนะครับผม driver ทั้งคู่เนี่ยเป็น built-in นะครับมีสายออกมาสี่เส้นเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ สเปคคร่าวๆตรงนั้นตามนั้นแล้วกล่องก็ตามนั้นแล้วนะครับผมไม่ได้มี เจาะรายละเอียดในกล่องมากว่าเขาเขียนอะไรมาบ้างนะครับหรือว่าที่ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยมีรูปลักษณ์รายละเอียดยังไงนะครับเราเห็นกันอยู่ในคลิปอยู่แล้วประมาณนี้นะครับผมเรามาดูกันเรื่องแสงนะครับเรื่อง Cutoff ที่ระยะใกล้ตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันให้ Cutoff ยังไงไฟสูงไฟต่ำแบบไหนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูแสงบนถนนอีกทีหนึ่งอ่ะตอนนี้เรามาดูแสงระยะใกล้ตรงนี้กันก่อนครับผม อ่ะโอเคครับผมเราลองมาดูนะครับแสงระยะใกล้นะครับของเจ้าตัว Revo นะครับติดรถมาจากโรงงานนะครับ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบ นะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับแสงของ Toyota Hilux Revo นะครับอ่ะพ่อค้าจะแหงนกล้องขึ้นอีกหน่อยนะครับเพื่อจะ ให้มันเห็นชัดเจนกว่าเดิม อ่ะประมาณนี้ นี่นะครับแสงของ Revo สองพันยี่สิบ ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเป็นไฟหน้าเดิมติดรถมาจากโรงงานที่สว่างที่สุดแล้วนะครับมันก็ต้องประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ลองมาดูเจ้าตัว Tirtim นะครับผม Tirtim นะครับ เป็นไงครับผม Cutoff นะครับต่างจากตัว Revo แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าแถวเนี้ยนะครับไม่มีละอองแสงเลย Cutoff ตัดคมชัดเจนนะครับผม Red Cutoff นะครับขึ้น Blue Effect สองข้างชัดเจนนะครับท้องแสงสวยงามมากๆนะครับลองดูนะครับเปรียบเทียบกับ ท้องแสงของอา Revo นะครับผมเห็นไหมครับ Tirtim จะลึกกว่านะครับผม นี่นะครับแล้วก็ ปริมาณแสงนะครับลองดูนะครับปริมาณแสงนะครับกลุ่มก้อนแสงตรงนี้นะครับของ Tirtim นะครับค่อนข้างที่จะเข้มกว้างมากๆนะครับ ของ Revo นะครับผมก็มีอยู่เหมือนกันนะครับให้กลุ่มก้อนแสงที่ดีนะครับแต่สังเกตดูละอองแสงด้านบนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือสาเหตุที่เราขับสวนกับ Revo แล้วยังรู้สึกว่ามันแยงตาอยู่นะครับเพราะว่ามันยังมีละอองแสงบ้างนะครับเพียงแต่ว่าน้อยกว่าของ Fortuner มากเลยนะครับ Fortuner จะค่อนข้างแยงตา มากกว่านะครับลองมาดูไฟสูงนะครับผมระบบ Bi-Beam Solenoid Cut Off นะครับนี่ไฟสูงนะครับเรามองในสตูดิโอเหมือนมันยกนิดเดียวเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ข้างนอกคนอาจจะเห็นหลายคลิปแล้วนะครับว่า Revo เนี่ยมันยกได้สวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูแสงข้างนอกกันนะครับอันนี้ให้ดูระยะใกล้กันก่อนอ่ะทีนี้ลองดูเจ้าตัว Tirtim มั่งนะครับผม นี่นะครับไฟต่ำ ไฟสูงนะครับยกสวยมากๆนะครับไฟสูงของ Tirtim นี่คือยกสวยมากๆนะครับผมอ่ายกเอาอ่า Blue Effect ขึ้นไปด้วยนะครับผม Red Cut Off นะครับสีแดงยังคงขึ้นไปชัดเจนนะครับพอยกไฟสูงปุ๊บจะมีละอองแสงพุ่งไปเลยนะครับตัวนี้เราไม่ต้องซีเรียสเพราะมันคือไฟสูงยังไงมันก็แยงตาอยู่แล้วนะครับผม เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับสังเกตดูละอองแสงหายไปเลยไม่มีเลยนะครับตัดชัดเจนมากๆอันนี้คือแสงระยะใกล้โอเคครับผมเราลองไปดูแสงระยะไกลบนถนนอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับผมเราก็มาอยู่กันหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับผมไฟ ดวงกลางเนี่ยมันติดได้อยู่ประมาณสามคลิปสี่คลิปบ้างพ่อค้าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ก็ไม่ติดอีกแล้วนะครับผมอ่ามันดีดีอยู่ไม่กี่วันเองนะครับเสาไฟฟ้านะครับต้นที่หนึ่งต้นที่สองไม่ติดอีกแล้วนะครับแล้วก็ต้นที่สามนะครับใครที่ไม่เชื่อว่าเป็นระยะสามเสาไฟฟ้าให้ย้อนไปดูคลิปเมื่อก่อนหน้านี้ครับผมประมาณ สองสาม คลิปเนี่ยจะเห็นว่ามันติดอยู่นะครับตอนนี้มันก็ไม่ติดอีกแล้วนะครับเป็นปกติของไฟดวงนี้เลยไอ้ดวงกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดนะครับวันนี้ก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับแต่ระยะเป็นระยะเดิมแน่นอนสุดกำแพงเหมือนเดิมนะครับที่เราจะนำมา test กัน อ่าโอเคเรามาดูเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับของ Toyota Hilux Revo นะครับตัว สองพันยี่สิบ ตัวนี้ มีคนมาคอมเมนต์ในช่องพ่อค้านะครับก็ออกจะฮาๆหน่อยๆพ่อค้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ อ่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นลูกค้า Revo สองพันยี่สิบ นะครับมาร้านพ่อค้าเนี่ยตั้งแต่รถยังป้ายแดงนะครับมาทำการเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-Led ไปตอนนั้นน่าจะติดเป็น บี สิบ ถ้าพ่อค้าจำไม่ผิดนะอ่าแล้วพ่อค้าก็ขอซื้อต่อเขาไว้ข้างหนึ่งนะครับแต่ว่า มีลูกค้ามาบอกว่าตัวนี้มันเป็นโปรเจคเตอร์ D-Max นะครับพ่อค้าเองก็เพิ่งรู้นะครับว่าพ่อค้าถอดออกจากรถ Revo เองกับมือมันเป็นโปรเจคเตอร์ D-Max ยังไงก็ขอบคุณความรู้นะครับขอบคุณความรู้ที่ให้กันก็ อ่า ไม่รู้นะเขาอาจจะเป็นช่างหรืออะไรยังไงพ่อค้าไม่รู้แหละแต่นะครับจริงๆก็ถ้า ถ้าเป็นช่างที่ทำโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะก็ไม่น่าจะมาเม้นในร้านของกันและกันนะในในในความคิดส่วนตัวพ่อค้าพ่อค้าไม่เคยไปเม้นร้านโปรเจคเตอร์คนอื่นนะครับผมแต่อันนี้เขามาเม้นนะครับพ่อค้าก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ร้านโปรเจคเตอร์หรอก นะครับแต่ก็ไม่รู้แหละเป็นช่างอะไรแต่ว่ามาเม้นบอกว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นของ D-Max นะครับพ่อค้าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าว่าโปรเจคเตอร์ถอดออกจากรถ Revo เนี่ยมันเป็นของ D-Max นะครับโอเคตามนั้นเลยอ่ะโอเคก็เป็นยังไงพ่อค้าเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ Revo เหมือนเหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่าตัวพ่อค้าเองเนี่ยถอดออกจากรถ Revo ป้ายแดงนะครับแล้วขอซื้อลูกค้าไว้หนึ่งลูกนะครับอ่ะตัวนี้นะครับระยะสุดกำแพงเหมือนเดิมมาดูของ Revo ก่อนนะครับว่า มันทำงานได้ขนาดไหน นี่ครับ สว่างมากๆนะครับสำหรับ Revo ก็ต้องยอมรับว่าสว่างมากนะครับก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานที่สว่างที่สุดณเวลานี้มันก็แสงก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเคทีนี้มาดูเจ้าตัว Tirtim นะครับผมของเรา อืม ก็ จะบอกว่าสว่างกว่าได้ไหมพ่อค้าพูดได้เต็มปากไหมนะครับกลัวลูกค้าท่านนั้นจะมาเม้นอะไรอีกนะครับก็ นี่นะครับผม อ่า Revo นะครับ อ่าปิด Revo นะครับเปิด Tirtim นะครับโดยส่วนตัวพ่อค้าแล้วกันโดยส่วนตัวพ่อค้าพ่อค้าว่ามันสว่างกว่า นะครับอ่ะดูนะครับ เรื่องความกว้างของแสงพอไหมครับผม พอไหมครับท้องแสงก็ลงเร็วนะครับลงเร็วกว่าตัว Revo แน่นอนนะครับ อ่าลองมาดูท้องแสงกันสักนิดนึงนะครับ Revo นะครับ Tirtim นะครับผม เห็นไหมครับ ท้องแสงจะลงได้เร็วกว่าของ Revo นะครับอ่ะพ่อค้าเปิดโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Revo ค้างไว้ก่อนนะครับทีนี้เปิด Tirtim Bi-Led ทับ เห็นไหมครับ คือกบมิดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อค้าให้รถเขาไปก่อนทีนี้ เนี่ย พอดีเลยนะครับระยะชัดๆเลยนะครับลองดูไฟที่ติดรถมาจากโรงงานนะครับผมเป็นฮาโลเจนอันนี้คือสอง สองดวงนะครับ เห็นไหมครับระยะไฟแสงไฟความสว่างนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับ อ่า รถค่อนข้างเก่าแล้วด้วยนะครับคือถ้าถ้าเป็นเป็นรถใหม่ๆก็ก็สว่างกว่านี้แหละครับผมแต่ทีนี้ เนี่ยต่อให้เป็นรุ่นนี้เองก็แล้วแต่นะครับถ้ามาเปลี่ยนใส่ Tirtim มันก็ได้ความสว่างเท่านี้นะครับเพราะมันไม่จะมันจะไม่สนใจเรื่องพวกอ่า reflect หรือ สภาพโคมนะครับจะเป็นยังไงยกเว้นแต่ว่าตัวหน้าเลนส์เรามันต้องใสนะครับเพื่อจะเคลียร์แสงออกมาได้เท่านี้นะครับถ้าเลนส์ขุ่นๆแสงก็อาจจะออกมาไม่ได้ขนาดนี้ นะครับ นี่ครับผม Cutoff ตัดเป็น blue effect ยาวชัดเจนไปเลยถึงกำแพงตรงนั้นเลยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับ ถึงนะครับกำแพง Cutoff ยังขึ้นที่กำแพงชัดเจนเลยอ่ะทีนี้ไฟสูงนะครับที่เรามองในสตูดิโอเหมือนมันยกนิดเดียวใช่ไหมครับลองมาดูบนถนน เป็นไงครับผม นู่นนะครับเลยเลยหลอดไฟขึ้นไปอีกนะครับผม ทำงานได้สูงมากๆนะครับผมอ่ะดูของตัวรีโวสักหน่อยนึงนะครับเห็นไหมครับ ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์เป็น bi-beam นะครับทำงานสูงต่ำด้วยระบบ solenoid cut off เนี่ยจะให้ไฟสูงที่ดีทุกตัวนะครับและสังเกตไฟสูงของพวกโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับ อ่าโปรเจคเตอร์ bi-beam อ่ะ เห็นไหมครับพอเวลาที่เรายกไฟสูงครับท้องแสงด้านล่างคือนิ่งเลยนะครับไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ Tirtim นะครับเหมือนกันเห็นไหมครับ ยกสูงขึ้นแต่ท้องแสงด้านล่างไม่หายอันนี้คือข้อดีของโปรเจคเตอร์ระบบ bi-beam เป็นยังไงบ้างครับผมแสงประมาณนี้นะครับก็ รีวิวแบบรวบรัดตัดความนะครับแสงประมาณนี้ถูกใจไม่ถูกใจยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อในสตูดิโอครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับก็หลังจากที่ไปเห็นแสงจริงๆบนถนนกันแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยพ่อค้าไม่ต้อง พูดอะไรเยอะเลยนะครับคือลูกค้าถ้าดูคลิปพ่อค้ามานานๆเนี่ยเปรียบเทียบจากแสงในห้องนะครับกับแสงบนถนนเนี่ยคือรู้อยู่แล้วครับถ้าเห็นแสงในห้องขนาดนี้รู้อยู่แล้วบนถนนมันต้องสว่างกว่ามากขนาดไหนนะครับผมเพราะว่า ลูกค้าบางคนเนี่ยดูพ่อค้ามาตั้งแต่ เพิ่งจะเริ่มเปิดร้านแรกๆนะครับผมตั้งแต่สมัยทำโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ราคาถูกๆนะครับผมจนมาถึงโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะครับและมาถึงเทคโนโลยีทุกวันนี้ที่เป็นโปรเจคเตอร์ bi-แอล อี ดี นะครับผมก็ ประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ พอจะเข้าใจกันได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับผมเหมือนเดิมยังไม่มีใครจองมือสองนะครับผมราคาของใหม่ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทแต่ค่าถ้าเป็นชุดมือสองตัวนี้นะครับที่ผ่านการรีวิวมาหนึ่งข้าง นะครับผ่านการรีวิวมาแค่หนึ่งข้างแค่ดวงเดียวอีกตัวเป็นของใหม่นะครับแต่พ่อค้าจับมัดรวมนะครับขายเป็นมือสองนะครับทั้งคู่ถ้าใครจะเอาเฉพาะชุดโปรเจคเตอร์อย่างเดียวอะไรก็ทักมาคุยกันนะครับแต่ถ้าใครจะเอาแบบครบชุดเลยที่ให้ทางร้านจัดชุดไปให้ครบๆเลยเนี่ยก็ เจ็ดพัน บาทครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับถ้าใครอยากจะได้เป็นของใหม่เลยก็ได้นะครับแบบใหม่ๆซิงๆเลยยังไม่ได้ผ่านการรีวิวมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแต่รีวิวครั้งเดียวลดไปเก้าร้อยเป็นพ่อค้าพ่อค้าก็เอานะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับผมบางคนอาจจะซีเรียสอยากจะได้เป็นของใหม่ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะดูเป็นสินค้าตัวอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ทางร้านก็มีนะครับทางร้านเนี่ยมีโปรเจคเตอร์ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้แนะนำให้ใส่นะครับเพียงแต่ว่าต้องมีไว้สำหรับลูกค้าบางคนที่งบน้อยแล้วก็เฮ้ยทำไมของพ่อค้าแพงอ่ะทำไมร้านนู้นเขาขายถูกๆเองราคาสี่ห้าร้อยห้าพ่อค้ามีตัวถูกครับผม สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมอ่ะลองดู เนี่ยอันนี้พ่อค้าก็บางทีก็หยิบมาเล่นแล้วก็มาวางทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นของลูกค้าติดตั้งมาจากที่อื่นนะครับก็ตัวนี้แบบนี้พ่อค้าก็มีอยู่นะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับอ่าอันนี้ลูกค้าติดตั้งมาแล้วมันก็ไม่จบนะครับผมเสียตังค์จากตัวอื่นแล้วสรุปก็ส่งโคมให้ทางร้านแล้วก็ติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-Led ไปจบจบสว่างเลยนะครับผมตัวนี้ใส่แล้วมันไม่สว่างนะครับลูกค้าแจ้งมาแบบนั้นก็เลย เสียตังค์สองรอบนะครับ ก็ตามนั้นครับผมมันก็ของถูกมันก็ไม่มีดีของดีก็ไม่มีถูกนะครับแต่จะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่เสมอไปนะครับบางทีของถูกและดีก็มีแต่ว่าเราอาจจะหามันยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น เราได้ราคานี้ถ้าเกิดเราพอใจกับราคาของมันก็ซื้อเถอะครับแต่ถ้าว่าถ้าเราไม่พอใจนะครับลงไปหาสินค้าตัวถูกๆทางร้านสามารถแนะนำได้นะครับว่าเริ่มต้นจากราคาไหนเนี่ยที่มันจะสามารถใช้งานได้จริงจังและสว่างกว่าไฟเดิมของลูกค้าที่ใช้อยู่ นะครับ โปรเจคเตอร์บางตัวนะครับใช้ไฟเดิมดีกว่านะครับอย่างเช่นตัวสามร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยใช้ไฟเดิมดีกว่านะครับถ้าพูดถึงความสว่างนะแต่ถ้าพูดถึงความสวยงามโอเคใส่เอาสวยงามได้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับผมสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าทิ้งไว้ที่ซ้ายมือของจอเลยนะครับสามารถเข้าไปทักหาโทรหาพ่อค้าได้จากทุกช่องทางเลยนะครับเป็นไปได้ทักไลน์นะครับจะ ดีที่สุดสะดวกสบายที่สุดนะครับเพราะว่าโทรมาบางครั้งพ่อค้าติดงานหรือว่าใช้มือถือในการถ่ายคลิปอยู่แบบนี้นะพ่อค้าก็อาจจะไม่ได้รับสายนะครับตัวนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผม add ไลน์ดีที่สุดนะครับ add ไลน์มาแล้วก็ทิ้งหัวเรื่องพร้อมเบอร์โทรไว้ให้ทางร้านติดต่อกลับก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ